เธอเป็นโจรและเธอเดินเข้ามา ส่วนผมเป็นแค่พนักงาน เธอจับผมไปเป็นตัวประกันและขโมยทุกอย่างไปตามที่ต้องการ ได้หมดแล้วนะเธอก็ไป เธอแม่งไม่มีเยื่อใยกันพรุ่งนี้เธอคงลืมฉันไป แต่เผอิญว่าฉันแม่งดันลืมหัวใจติดอยู่กับเงื่อนที่เธอนั้นผูกเธอน่ะออกไปแล้วแต่ฉันยังอยู่
ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม ROV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ ผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับ เพราะว่าอันเนียนเนี่ยคือแบบผมเข้าเกมมาผมไม่ทันตั้งตัวเลย
Dạ.
อันเนียนเชิญเข้ามาแล้วปุ๊บปั๊บมากนะครับ ผมยังไม่ทันได้ตั้งกล้อง ไม่ทันได้แบบ
Đâu bạn Thái Lan mà nó chơi con Yuka mấy anh.
ปรับ ไฟ ปรับอะไรเลย โอเค ขออนุญาตแล้วกันนะครับ เกมนี้คลิปเดียวคลิปเดียว ตอนแรกสัญญาไว้แล้วไงว่าจะเปิด กล้องทุกคลิป
Mới tô son.
<laughs> ขออภัยขออภัย มาฮะ
Buồn thiệt chứ.
เดี๋ยวเรามา แบกกัน เนี่ยด้วยการเล่น
Đời nó là như vậy đó mấy em.
ป่าแล้วกันนะครับ เพราะว่า เราเล่นแต่ลาดไป ละ
Cuộc đời, sống đâu giống cuộc đời.
เรามาเปลี่ยนเป็นเล่น ป่าบ้างนะครับ
Cuộc đời mất công nên cọng lông không bao giờ được thẳng. Ủa mà sao kỳ lắm nha. Cái gì mình muốn nó thẳng thì nó lại cong, cũng cái gì mà mình muốn nó cong thì nó thẳng. Đời nó luôn kiểu như thế, tự nhiên nó như thế ta.
ไหวชิ ว
Nhưng cũng không biết luôn á. Kiểu như thấy Nhiên muốn cái gì cong cong mà nó thẳng à. Thấy chưa?
สวย เปิดมาด้วยความดี ด้วย การได้ first blood
Có chị đây dồn đam thoải mái đi em. Chị máu lắm.
เป็นกำลังใจอย่างยิ่ง
Nè, từ từ chuẩn bị vô luôn nè. Vô luôn. Dạ.
เสียงแพนด้ามันโคตรฮาเลยอ่ะ
Về đi em, về đi em, về.
<laughs> มันเหมือน เสียงหุ่นยนต์อ่ะ
Em bắn cũng được. Em lộn qua tường về. Đó, chị biết thằng rừng nó qua mà.
เสียงแพนด้าเหมือนเสียงหุ่นยนต์ เลย
Em phải lộn qua cái tường để giải thoát.
ลองฟังดีๆนะครับ เนี่ย
Gì không chào em kỳ vậy?
<laughs> มันแปลกๆอ่ะ มันเสียงมันไม่เข้ากับตัวเลยมันไม่เหมือนของไทยอ่ะ
Ai vậy ta? Dạ đúng rồi anh.
ของไทยแม่งเท่ดีเสียงอ่ะ
Win game này được 100k hả? Victory, Victory T.
Victory ตี
Victory. Please.
<laughs> จะโปรด ชนะนะอันเนียนอยากชนะมากเลย
T carry team Victory.
ตีแบกทีมนะครับ ผมจะ แปลสดๆเลย
For anh Nhiên.
เพื่ออันเนียน
For git. Gì đó. Ghi git, ghi ở git, ghi ở git.
แบกทีมชนะนะครับ
Không biết nói hiểu không nữa.
เพื่ออันเนียนแล้วกัน
Tức là team hãy
อันเนียนบอกประมาณนี้
Ti hãy giành chiến thắng cho Nhiên để tặng cho Nhiên một món quà. Victory.
<laughs> ผมแปลสดๆเลยนะผมว่า
Đã có chôn đâu. Cú chóp, cú chóp, cú chóp, cú chóp.
อันเนียน win for 200 star
Ai cho mình hút miếng kinh nghiệm coi.
<laughs>
Nhảy, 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 đúng rồi.
จัด ไป
Đấy.
nice อันเนี้ยเล่น roam นะเกมนี้
Nè, bắt nó luôn, có chôn. Đúng rồi, anh biết luôn hả?
เดี๋ยวอันไหนที่อันเนียนพูดภาษาอังกฤษมาเดี๋ยวผมแปลให้แบบสดๆเลยนะ
Anh đây lui vô.
จะได้ไม่ต้องไปใส่ซับ แต่จะแปลไม่
Rồi bắt được luôn á, bắt được luôn á.
ถูก 100% นะผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น
Ờ.
นะ
Không, chị chơi Violet là trên kèo của Bio mấy bạn.
ก็อย่าแปลพอให้ เข้าใจ
Ủa, nhầm, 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 nhầm. Ủa cái vậy là sao? Ủa là cái gì vậy? Ủa là sao? Ủa là sao vậy? Nói chuyện tào lao. Ê, chơi Violet là trên kèo Hayate nha. Anh nói chuyện với lú cái đầu luôn, không hiểu kiểu gì.
อ๋อ
À, cha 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 quên, đi AD
น้อง ลาสเฮ้ย เฮ้ย flicker อะไรนี่
quen cứ gặp lính là farm mấy bạn.
flicker แบบตุงตุง เฮ้ยต่อยแบบตุงตุง โดนสวนโดนสวนผมมาแล้วจังหวะเนี้ย
Thằng
เฮ้ยอ้อย มาแม่งเอ้ย
rừng nó tới cẩn thận nha, rừng ở dưới à, rừng ở dưới à.
แลกได้ปะวะ ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Nợ hả? Ô sò kê luôn. Cho mấy bạn nợ Nhiên.
เนื่องจากอันเนียน แพ้มา เยอะนะครับ
Dẫu gì mấy bạn trả nợ Nhiên cả cuộc đời này.
อันเนียนต้องขอร้องด้วยการบอกว่า
Được á, thấy đi up B tinh thần thoải mái, anh Hòa hay em đi up B tập vô nè.
please <laughs> อันเนียนต้อง ขอร้อง เลยอะครับ
Em mà đi tập tập thì cũng hơn anh nha.
เออ
Thái Lan không à.
ถ้าอันเนียนขอร้องมาขนาดนี้แล้วเรา ก็ต้องจัดให้นะ
Cầm con này cho Violet dễ chơi ấy.
เฮ้ย โดนไหมนะ
Bắt nó. Ồ, hết chiêu rồi đó. Lụm. Violet cẩn thận.
ต้องออกว่ะ
Không không, Violet là phải để lộ sai của cái thằng AOE rồi mới lộn cưng ơi.
เล่นไม่ได้เยอะเกิน นะ
Cưng mà lộn ra là nó sẽ bắt cưng liền, nó cơ động lắm.
เวรกรรม
Biết em đi theo hỗ trợ nhưng mà em đừng lộn.
แถวแดงเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ต้องรอเคลียร์ wave อีก
Mà em lộn, em đứng sát tường á. Nếu mà em lộn là em đứng
กันได้ไหมเนี่ย
cho sát tường để có gì có chiêu cái em lộn qua tường nó không bắt được.
กันได้ กันได้กันได้ <laughs> ร้าน
Được được cái gì anh?
ผมกันไม่ได้วะ ร้านมันจ้องจะเล่นคุณอยู่ เฮ้ยแต่ว่าป้อมไม่เสียโอเคอยู่
Sao team chạy hết trơn rồi? Trời ơi. Không có ai đây hết ta? Cái đám mình chết chao quá.
มาไหมฮะทำหน้าที่เราไปกัน วิ
Hay quá, hay quá, hay quá.
โอเค
Ôi sorry Violet nha con. Đang đánh nhau túi bụi ở đây à.
โอ้ ตึงเปรี้ย
Ôi chết cha rồi, game khó vậy ta. Violet có đồ là đã bắn mạnh hơn thằng Hayate nhiều. Tại thằng Hayate nó sợ tay dài ấy.
ตึงไปเลียอะไรครับพี่น้องประชาชนชาวไทย ผมจะแบกกันเนียนได้ไหมเนี่ย
Chị cầm con này nữa thì đâu có bắt được thằng Hayate nó.
จะแบกกันเนียนได้ไหมเนี่ยชิบหายละต้องได้ดิอันเนียนขอร้องขนาดนี้ครับเนียนถึง กับอ้อนวอน
Em phải tự giữ vị trí kìa.
อ่ะ แพ้มาเยอะขนาดไหนคิดดูเอา
Con này Hayate nó khắc cả team mình luôn, trừ Vio với ra thôi.
เฮ้ย
Thả chiêu vô thằng Hayate nó mất. Nó sợ tay dài lắm, tại vì nó tay nó hơi ngắn đó các bạn, nó xạ thủ nó sáu sát thương nhưng mà tay của nó đánh kiểu tầm ngắn đó. Nên thả dài nó mất máu mất tiêu.
เอ้ย แม่ สาวน้อยไวโอเลต
Nói chung là nhiệm vụ của những thằng tay dài là nhớ cấu máu của thằng xạ thủ nó.
แค่นี้ กูก็จนมากพอแล้ว
Nó khó vô combat hơn mình.
ต้องใจเย็นนะครับหน้ามันเก่งมากเลยเกม ฟาร์มเก็บตังค์ ไปเรื่อยๆอ้าวก่อนไม่โดน
Ấy gì vậy? Team đâu? Ủa, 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 trời. Ủa gì vậy?
เอาลัด มันได้คิว ไวโอเลตได้แบบ
Ấy, ủa, Veres cái rừng ở đâu?
easy bro
Ủa trời ơi, má.
เอาไวโอเลตไปกดใช้เขียง
Ôi, ôi, trời ơi, ôi, ôi, câu kéo 1.000 tiếng luôn.
อุ้ย อุ้ย อันเนี้ย อั <laughs> นเนี้ย
Nói chung là em phải giữ vị trí thôi em.
โอ้โห
Giờ mà chị kê hay là chị kê em, chị cũng đã phải kê em, phải kê mít nữa. Hay là để chị kê em, chị kê bé Thanh đi, mít tự lo nha, mít đánh cứng hơn mà. Pha đó nó bắt ai không biết nữa, nói chung là nó bắt chủ lực mình, nó không chả nhớ, thấy thằng rừng nó là chôn mà chôn được. Nó phải hất cho nó mất vô cuối đi là chôn. Nó đánh chiêu cuối là không chọn mục tiêu nó được, không chôn được đúng không ta? Cái chiêu cuối thằng AOE á.
ตึงมากเลยครับ
Ui, ui sao em không đi xuống này farm?
คอนต้นแม่ง ตึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่คอนต้นเวียดนามนะ
Ở nhà nè.
โหนสลิงมาเป็นแบบพระเอกฮอลลีวูดเลยอะอ้อยอะ
Chị support đi farm luôn, nể luôn.
มันไปอีกแล้วนะ
Lui ra.
มัน โดนแล้วนะ
Bị team bị Hayate khắc chế rồi mà vẫn cứ đứng đó chơi. Thằng Vio với thằng Mít phải đánh được kìa.
เรียบร้อยได้ไหม เนี่ย
Được hay quá. Chết lại, chết ngược hết luôn.
อ๋อ อ้อยมันโหนใส่มังกร แล้วผมจะช่วยยังไงวะเนี่ย
Không, sao mà đánh được?
มันเป็นเล่นลึกเกินเกินอย่าไปเคลียร์
Ui thằng Veres vẫn còn sống một chấm máu. Vậy thằng nào lo giữ lên đi.
ต้องเคลียร์เลนนะครับ เคลียร์เลนอย่างเดียวอะทำเลนอย่างเดียว อะ
Xạ thủ đi chung với chị nè em.
ไฟไม่ได้อะจริงๆต้องห้ามไฟเลยนะครับแต่ว่า พวกนี้ไม่รู้มันบ้าเลือดกันนะลูกเพจอัน
À vậy hả?
เนียนบ้าเลือดกัน
Đúng rồi, giống như cái tóc với lộn qua chiêu.
มันโหนมาหาผมมันอะ
Em là tập trung đứng ở trong trụ để em farm thôi, không cần lên làm gì mấy Thanh ơi. Nhiệm vụ của em là farm cho có tiền thôi em.
ไม่ต้องบวกนะครับเคลียร์ wave อย่างเดียว
Chừng nào em có tiền là em bắn chết hết team bên kia. Thật. Tin chị. Cái con VO nó rất là mạnh mấy bạn. Nó có tiền lên là em bắn sốc đam chết hết bên kia. Đó là em phải lên, xíu em lên cung tà ma hay sao vậy? Mai mốt á, nếu mà đứa nào mà đánh xạ thủ yếu nha, chị khuyên thầy đó là tụi em nên lên cái kiếm pane. Farm lính nè em,
ผมเอามังกร
đừng lên cao em ơi.
เพราะ object ตัวใหญ่ไม่ได้แล้ว คือไม่ได้โซน
Cứ đứng trong trụ farm lính nè em.
เลยครับ โดนเขาโซนโดนเขา ปิด
Lên cái kiếm pane mấy bạn.
ทีมเราโซนสู้เขาไม่ได้
Thì trong giao tranh ấy.
ผมเลยไม่ ได้เอามังกรเลย
Bắt được, bắt được. Trong giao tranh đứng rất là trâu luôn, còn mấy bạn lên mấy cái kia nhiều khi bật không kịp á. Để con tà thần cái. Để cho mất với mấy kia đấy, chị đứng ở đây với em, để chị chép bụi cái. Đừng vô bụi trước. Cái con Omen đâu à? Omen trên. Đánh được, có thiếu người mà sao phải nhường nó trời.
ให้จะเตะอันติ เคลียร์ดีวะ คีบบนเข้าเดิน
Ừ. Nó thiếu người mà đi hồi nãy không ai đánh á. Farm đi em.
โอเมนมันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
Tụi em mai mốt thay cái song đao bảo táp gì á, nói chung cái món thứ ba thành cái kiếm pane nha. Đánh cho nó trâu mấy em, đứng vô combat đánh khỏe lắm. Em mai mốt mấy em đổi giống chị đi, chị đánh AD cứng mà chị lên cái món đó toàn cái kiếm pane, chị không có lên cái cung tà ma.
อ้าว
Không có giải đâu nha.
โหนโหนมาแบบนี้ก็ชอบเลยละสิ
Thôi pha này chết không cứu đâu, lui vô đi từ từ.
โอ้ เวเล โก
Ôi, ai da, má sao cứu được pha này, sao cam nổi.
กำลังได้ เปรียบ เลย เพราะไอ้มุสาตายไป เวเลตนี่ก็แบบขยันตายเหลือเกิน จริงๆนะทุกวันนี้ที่ผมเล่นกับอันเนียนเนี่ย ผมไม่ได้มาแบกอันเนียนแล้วผมเหมือนผมมาแบกลูกเพจอันเนียนอะ
Em thả chiêu vô hai t đó mấy em.
คือ เหมือน feel แบบ feel กูมาลูกแบกลูกเพจอันเนียนอะ
Hay quá, TD Thái Lan đánh có khác.
ไม่ตาย วะ เฮ้ย จุกจุก
Sao cứu được? Ôi trời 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 ơi.
จุก <laughs> อันเนียนรับอันเนียนรับ ไม่อันนี้จะตาย
Chị chết. Là phải chôn hai t, chị không biết chọn mục tiêu kiểu gì á.
ไม่เป็นไรอันนี้ทำดี มาก เดี๋ยวผมจะตอบ
Làm sao lại chọn được cái thằng nào để thằng đó mình chôn thằng đó ta?
เดี๋ยวผมจะ ให้คำขอบคุณด้วย การชนะ <laughs> แต่ตอนนี้กำลังแย่อยู่ ฮายาเตะมันรวยมาก
Chôn hai t phải chôn chọc trợ thủ ở đâu?
วะ ต้องล้วงฮายาเตะหรือเปล่า แต่ว่าตัวมันล้วง
Kéo về hướng của thằng xạ thủ đó em.
ยากอะ แถมมันก็ยืนดีอยู่ นะ
Ý là có cần chỉnh theo vòng tròn phá mục tiêu không?
สแต็กป่าผมยัง 25อยู่เลยอะ
Này. Rio cứ đứng farm đi em, tập trung farm vô là hồi em bắn chết tụi kia hết, ở trong trụ là bắn ra đủ chết nữa. Với vấn đề là em phải để chiêu để em né được thằng AOE đó.
โอ้ยแม่งเอ้ยผมกิ้งไม่ผิดทาง
Nó sẽ đu theo cái kiểu đó.
โอ้งามไส้ละ
Tụ team đâu nhờ? Lui về, lui về, thằng Veres, mình cover Veres thì bên này không ai cover Violet á, cho nên là phải bỏ Veres luôn.
ทำไมอันเนียนเลือดเต็มวะ เนี่ย
Chứ không là chị đánh với em cho em ấy là thoát rồi đó. Không, nó hồi hồi nửa cân đổi cái kiếm đó thành cái kiếm Honey là em khỏe lắm. Quan trọng cách đánh thôi mấy đứa. Nó đánh cách nào được thì để cho nó đánh thôi. Nó đánh theo cách của nó lên đồ nó đánh được, nó đánh thôi. Em cứ đánh theo cách của em đánh sao quen em lên đồ em đánh thôi. Không quan trọng em. Chị có thể hỗ trợ cho mấy thằng kia nó đánh tốt luôn á, nhưng mà chị phải đứng chị coi AD sao cái nữa.
ผมไม่ให้อะไรทั้งนั้นอ่ะกูจะแบก ตอนนี้ต้องการเงิน full item รอล้วงรอเล่นนะครับ
Ui cao quá rồi nó mất tôi. Lui vô trong đi, đép lính trước cái mắt gì cứ đi ra ngoài làm gì nhờ. Mình còn trụ là cái lợi thế của mình mà. Con tà thần đép tà thần đây nè.
โอ้ my god ผมจะทำให้อันเนียนผิดหวังไม่ได้ ความกดดันนี่มันอะไรกัน
Nó câu chiêu á.
เอาอันติ
Giải rồi, chị giải rồi.
รอจังหวะ มุมนี้เล่นได้ เฮ้ยนี่ไง
Hay quá.
เขาพลาดแล้วเนี่ย เอ้าเขาพลาด เฮ้ยกูก็
Nhiên lui vô rồi nha, Nhiên yếu rồi nha.
พลาดเฮ้ยเขาก็พลาด เฮ้ย เฮ้ย ทีมเราพลาดว่ะ
Rubio chết luôn hả?
แม่งเอ้
Ủa thấy muốn bắt được hai t rồi mà không bắt được ta.
ย เราก็กดดันเลย
Ừ.
เอาได้ปะวะ
Bộ nãy bắt ai ta? Bắt thằng Alex đó hả?
เฮ้ย เฮ้ยเอาอันตีโอ้ยอยู่นี่ก็ เยอะเหลือ เกินเยอะเหลือเกิน
Hay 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 hay. Không chọn rừng rồi. Bé rút đi.
ได้ไหมไม่ได้
Ai nó chạy đi mất tiêu rồi. Nó đu là chạy được nè.
ไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะ
Đi đánh chắc không mấy bạn? Mấy bạn thấy Thái Lan đánh ghê không?
ตาเกิดละ ตึงเปรี้ยครับตึงเปรี้ย
12 giây nữa mới có chôm. Cẩn thận nha. Bây giờ là không mất được ai đâu, tại tà thần phút có 15 mất người là nó ăn mất tiêu á.
โอ้ยบนมันจะกันได้ไหมเนี่ย
Violet đứng sát cái bụi nè em, đứng sát cái tường á em, để có gì em lộn qua lộn lại em bị nó bắt.
เฮ้ย ถ้ามันตายนี่ easy เลยนะ เอ้า
Hay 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 hay, hay hay thật đấy.
<laughs> สวย ฮะสวยฮะอย่างนี้เล่นได้อย่างนี้เล่นได้โอกาสชนะมีละ
Nhiên có giải đây.
เดี๋ยวผมเดินอ้อมมาตรงนี้ ไปเลยเปิดอลิสฮายาเตะลาดอยู่นู่นเอาอลิสแล้วกัน ง่ายดี ผมเปิดแล้วนะครับ ต้องเปิดอะ
Em lộn ngang nha, lộn ngang đi video. Lộn lên nó đấm cái đi luôn mày.
ต้องเอา dark ครับถ้าไม่เอา dark มัน เดี๋ยวตึงเดี๋ยวเข้ามาเอา dark เดี๋ยวแพ้คือถ้าทีมเขาได้ dark เท่ากับแพ้
Chị ke tốt lắm, yên tâm.
ดูไวโอเลตผมเนี่ย
Chị mà ke tà thần
มันยังไม่มาเลย
đường nó ơ chết bà.
ดูในพุ่ม
<laughs> Vừa mới nói xong nó chết cha chị rồi.
กูด่าภาษา ไทยแล้วเข้าใจ
An lên bắn phụ chị đam đi.
นะจะด่าให้ด้วย
Ui hai t nó tham chị rồi nó chết. Nó tham chị rồi nó chết. Ấy mày tham tao.
ปล่อยกลางเลยนะครับ เขาตายไปหนึ่งตัวนะฮายาเตะที่เพิ่งตายนะอาริสมันจะเกิดละ
Không rành chơi. Là keo. Very good team T. Tino
ตีโนวัน
I love you so much.
<laughs> I love you so much เราต้องตอบกลับไปแล้วกันว่า I love you too
Hay quá, hay quá thì hay, hay quá thì hay quá thì ơi, hay quá thì ơi. Very good luôn á.
เรียนโดดในปอมจบแล้วเนี่ย
Ôi nó chạy mất tiêu rồi. Hay quá, vô ca quất thiệt luôn ấy, quất chết thiệt luôn ấy.
เย้ชนะฮะ ผมนี่โล่งเลย <laughs> เกือบแล้วเกือบคิดว่าจะแพ้แล้วโคตร ตึงเลย
Lắm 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 lắm.
หลอมหลอมเลย
Hay dữ trời.
<laughs> โอเคครับเจอกันเกมหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันฮะ
Hảo ha. 100 điểm.
เดี๋ยวเกมหน้าผม เปิดกล้องนะเดี๋ยว
Khen bên kia là gọi là sao ta?
ผมตั้งกล้องก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้ ปรับกล้องตี carry team ตีแบกทีมนะครับ
Đi carry team.
แปลไทยเป็นตีแบก ทีม
Lần đầu tiên thấy ông này bình luận một cái câu có nghĩa mấy bạn.
โอเคครับไป เจอกันฮะ ไว้เลยดิไม่ไง
Chơi.